ป๊าด มันเป็นเหลี่ยม ใหญ่อีหลี ค่อยๆ
น้าสาว มื้อนี้ข้อยว่าจะให้เจ้าเบิ่งงัวให้เด้อ อย่าข่าว เออ เดี๋ยวข้อยสิเอาให้ดอกสองดอก
บ่แม่น
แน่
200
<laughs> ข้อยก็เว้าหยอกเจ้าไว้ซั่นล่ะ
ขนาด คิดหยังอยู่ฮู้ใด คิดหยังอยู่ฮู้ใด
ธรรมดาละเนาะ พี่อ้ายกับน้าสาวมันก็ธรรมดาละ
แหน่ คือขนาด อย่าเว้าไปเรื่อยๆ หลาย ผู้บ่าวข้อยสิเข้าใจผิด
โอ้ย เว้าหลาย ไอ้บุญจันทร์ลาวจักไปไสดอก แต่ว่าบ่ทันได้เอากินน้ำเด้ หรือว่าเจ้าสินอนเว็นก่อนก็ได้
เออ สิเบิ่งให้ดอก งัวผูกมันไว้หั่นก็บ่ไปไสดอก โอ้ย
เบิ่ง
มันก็อยู่หั่นมันนี่ 2 ชั่วโมงบ่เห็นไปไส
เออ เบิ่งอยู่นี่ล่ะเด้อ จะข่าวเด้อ เดี๋ยวข้อยสิไป เออ เดี๋ยวสิจัดให้ดอก เดี๋ยวสิจัดให้
บ่ 200
โอ้ เออ <laughs> ว่าจะสิให้จัดให้ดิ
คือขนาด
เดี๋ยวข้อยไปอันนี้ก่อน ในบ้านก่อนคราวเดียว
ไปโลด
เออ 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 เออ
โอ้ย จะล่าเบิ่งงัวซื่อๆ มันก็อยู่หั่นมา 2 ชั่วโมง ยังสิให้เบิ่งอยู่ บ่เบิ่งหัวมันเด้อ สินอนเซยเตยเวย เบิ่งโทรศัพท์
น้าสาวอยู่จะได๋น้อ เนาะ อุ้ย บ่ได้ดอก อันแนวนี่ อุ้ย ไปเอิ้นเสี่ยวก่อนนะ <laughs> เบิ่งของดีตายมันเบิ่งนำเว้ย ไปบอกเสี่ยวก่อน จ้า จ้า จ้า
หยังล่ะจ้า
อุ้ย สิพาไปเบิ่งของดี
โอ้ย
เออ
ไปติล่ะ อยู่ไสล่ะ
ไป ไป มา มา มา
ไป
เด็ด เด็ด เด็ด
ไป ไป ไป
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
อิหยังล่ะเฮ้ย
เบิ่งติล่ะสองคนนั่น พากันไปเบิ่งอีหยังนั่น มันย่างลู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 
มันคือฟ้าวแท้ มันไปเฮ็ดหยังล่ะ มันส่วนนี่มันมีแนวซั่วเด้ผัวเฮา ไป ไปเฮ้ย นำก้นไปเบิ่ง นำก้นไปเบิ่ง
ไป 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 มันสิบ่ทันมัน
จ้า
เห็นหยังนี่
กบ กบไง กบไง กบ โอ้ย โอ้ย
เป็นเหลี่ยมเฮ้ย กบ ฮะ กบยังไงจะเป็นเหลี่ยม
เม็บ เม็บ เม็บ
เข้าไปใกล้ๆ เลยบ่
ฮะ อุ้ย เดี๋ยวเขาสิสงสัย
เฮ้ย มันมีแผนร้ายเด้เฮ้ยนั่น มันมีแผนร้ายเด้
เข้าไปอีก มันเป็นเหลี่ยม ใหญ่อีหลี ค่อยๆ
กันไม่ตอบอีหยัง ฮะ ฮะ กูว่าแล้ว มึงสูต้องมีแผนละเอียดแล้วก็นอนตีอยู่หั่นติแหละ
เอ้า
ตีอยู่หั่น ให้เขามาส่องอะ ตีอยู่หั่น
ไผส่อง
มึงบ่เห็นบ่นั่น มึงบ่เห็นบ่นั่น
เอ้า มาแต่เหิงปานใด
บ่ได้มาหยังดอก ข่อยอันนี้ซื่อๆ ดอก
เฮ้ย คันเขาเอาไปได้เดี๋ยวเขาหอบนี่ละหีมึงนั่น นี่แน่กูก็บ่ว่าแล้ว มันนอนอ้าให้หมู่เบิ่งน่ะ ถ่ายอิหยังนี่ เฮ้ย